ภาวะเศรษฐกิจจังหวัดบึงกาฬในเดือนมีนาคม 2567 บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจจังหวัดบึงกาฬโดยรวมยังคงหดตัวอยู่ในระดับต่ำที่ร้อยละ -9.13 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนจากเศรษฐกิจด้านอุปสงค์ การใช้จ่าย หดตัวจากการบริโภคภาคเอกชน และการใช้จ่ายภาครัฐตามพรบงบประมาณปี 2567 ที่ล่าช้า อย่างไรก็ดีการค้าชายแดนยังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง และเศรษฐกิจด้านอุปทาน การผลิต หดตัวจากภาคอุตสาหกรรมเป็นสำคัญ อย่างไรก็ดีภาคบริการยังขยายตัวโดยเฉพาะที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยว สำหรับด้านเสถียรภาพทางเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อทั่วไปปรับสูงขึ้นจากดัชนีราคาผู้บริโภคจังหวัดบึงกาฬในหมวดพลังงานเป็นสำคัญ ตามราคาน้ำมันเบนซินที่ปรับสูงขึ้นสอดคล้องกับราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก ด้านการจ้างงานมีอัตราการขยายตัวที่เพิ่มขึ้นสะท้อนจากจำนวนผู้ที่อยู่ในกำลังแรงงาน เศรษฐกิจด้านอุปทาน การผลิต ในเดือนมีนาคม 2567 พบว่าหดตัวร้อยละ -0.40 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนได้จากดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมหดตัวร้อยละ -2.93 จากปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมและจำนวนเงินทุนจดทะเบียนของอุตสาหกรรมลดลงร้อยละ -8.89 -5.85 และ -2.67 ตามลำดับ ดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ -1.33 จากปริมาณผลผลิตยางพาราซึ่งเป็นผลกระทบจากการระบาดของโรคใบร่วงลดลงร้อยละ -74.57 ในขณะที่จำนวนอาชญาบัตรสุกรปริมาณผลผลิตปาล์มน้ำมันและจำนวนอาชญาบัตรโคเนื้อเพิ่มขึ้นร้อยละ 101.60 35.13 และ 1.59 ตามลำดับ สำหรับดัชนีผลผลิตภาคบริการขยายตัวร้อยละ 0.54 จากจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นร้อยละ 22.19 ซึ่งเป็นผลมาจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดบึงกาฬ ประกอบกับมีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวได้แก่งานสถาปนาจังหวัดบึงกาฬครบรอบ 13 ปี จัดขึ้นบริเวณถนนข้าวเม่าริมโขงระหว่างวันที่ 22 ถึง 26 มีนาคม 2567 ภายในงานมีการรำถวายเจ้าแม่สองนาง การจำหน่ายไข่นาคา สลากกาชาด สินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าโอท็อป สินค้าเกษตรพื้นเมืองเป็นต้น ประกอบกับการจัดเก็บภาษีธุรกิจเฉพาะเพิ่มขึ้นร้อยละ 7.59 ในขณะที่การจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มโรงแรมและภัตตาคารและภาษีมูลค่าเพิ่มขายส่งขายปลีกลดลงร้อยละ -35.94 และ -3.69 ตามลำดับ เศรษฐกิจด้านอุปสงค์ การใช้จ่าย ในเดือนมีนาคม 2567 พบว่าหดตัวร้อยละ -15.22 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนได้จากเครื่องชี้ดัชนีการบริโภคภาคเอกชนหดตัวร้อยละ -33.66 จากจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลจดทะเบียนใหม่และจำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ลดลงร้อยละ -37.37 และ -34.06 ตามลำดับ ซึ่งลดลงอย่างต่อเนื่องเป็นผลจากความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อของสถาบันการเงิน ประกอบกับการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มลดลงร้อยละ 2.40 ในขณะที่ปริมาณจำหน่ายน้ำประปาเพิ่มขึ้นร้อยละ 5.07 ดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐหดตัวร้อยละ -31.61 จากรายจ่ายลงทุนส่วนราชการลดลงร้อยละ -93.67 คิดเป็น 20.70 ล้านบาทตามพรบงบประมาณปี 2567 ที่ล่าช้า ในขณะที่รายจ่ายประจำส่วนราชการเพิ่มขึ้นร้อยละ 4.73 คิดเป็น 353.55 ล้านบาท ดัชนีการลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละ -0.35 จากจำนวนรถยนต์เพื่อการพาณิชย์และจำนวนเงินฝากรวม ลดลงร้อยละ -54.84 และ -0.90 ตามลำดับ ในขณะที่จำนวนสินเชื่อรวมเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.94 จากสินเชื่อที่ให้แก่ภาคธุรกิจและภาคครัวเรือนเป็นสำคัญ สำหรับดัชนีการค้าชายแดนขยายตัวร้อยละ 33.08 จากการนำเข้าสินค้าชายแดนเพิ่มขึ้นร้อยละ 52.25 คิดเป็นมูลค่าการนำเข้าสินค้าเท่ากับ 659.19 ล้านบาท สินค้านำเข้าที่สำคัญได้แก่มันสำปะหลังตากแห้งเมล็ดข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และไม้ผสมแปรรูปเป็นต้น ประกอบกับการส่งออกสินค้าชายแดนเพิ่มขึ้นร้อยละ 9.15 คิดเป็นมูลค่าการส่งออกสินค้าเท่ากับ 378.50 ล้านบาท สินค้าส่งออกที่สำคัญได้แก่น้ำมันปิโตรเลียมและน้ำมันที่ได้จากแร่บิทูมินัสพลังงานไฟฟ้าและโครงรถเกษตรเล็กรุ่น 4 เกียร์และ 8 เกียร์พร้อมอุปกรณ์ครบชุดเป็นต้น ด้านรายได้เกษตรกรในจังหวัดบึงกาฬพบว่ารายได้เกษตรกรในเดือนมีนาคม 2567 ขยายตัวร้อยละ 10.02 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนได้จากดัชนีราคาผลผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ 11.51 จากราคายางพาราและข้าวเปลือก โดยราคายางพาราขยายตัวตามผลผลิตที่ลดลงจากการระบาดของโรคใบร่วง ประกอบกับราคาข้าวเปลือกเพิ่มขึ้นตามอุปทานในตลาดโลกที่ตึงตัวจากทั้งผลกระทบของปรากฏการณ์เอลนีโญและการระงับการส่งออกข้าวขาวของอินเดีย ในขณะที่ดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ -1.33 จากปริมาณผลผลิตยางพาราที่ลดลงเป็นสำคัญ ด้านการเงินพบว่าปริมาณสินเชื่อรวมขยายตัวร้อยละ 0.94 เท่ากับ 32,716.43 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากสินเชื่อที่ให้แก่ภาคธุรกิจและภาคครัวเรือนเป็นสำคัญ ในขณะที่ปริมาณเงินฝากรวมหดตัวร้อยละ -0.90 เท่ากับ 23,009.99 ล้านบาท สำหรับด้านอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทเทียบกับดอลลาร์สหรัฐเฉลี่ยในเดือนมีนาคม 2567 อ่อนค่าลงต่อเนื่อง สอดคล้องกับค่าเงินสกุลอื่นๆ ในกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่ จากการที่ตลาดคาดว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐจะเลื่อนออกไปอีกระยะหนึ่ง หลังตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดเป็นสำคัญ เสถียรภาพเศรษฐกิจพบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปของจังหวัดบึงกาฬในเดือนมีนาคม 2567 อยู่ที่ร้อยละ 1.67 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน และปรับสูงขึ้นจากเดือนก่อนหน้าที่ร้อยละ 1.48 จากดัชนีราคาผู้บริโภคจังหวัดบึงกาฬในหมวดพลังงานเป็นสำคัญตามราคาน้ำมันเบนซินที่ปรับสูงขึ้นสอดคล้องกับราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก ด้านการจ้างงานในเดือนมีนาคม 2567 อยู่ที่ร้อยละ -93 สะท้อนจากจำนวนผู้ที่อยู่ในกำลังแรงงาน และเมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน ด้านการคลังในเดือนมีนาคม 2567 พบว่าผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณรวมมีจำนวน 403.30 ล้านบาท ลดลงร้อยละ -41.04 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยเป็นผลการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุนจำนวน 20.70 ล้านบาท ลดลงร้อยละ -93.67 และรายจ่ายประจำจำนวน 353.55 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 4.73 สำหรับผลการจัดเก็บรายได้ในเดือนมีนาคม 2567 มีจำนวนทั้งสิ้น 46.56 ล้านบาท ลดลงร้อยละ -3.35 จากการจัดเก็บรายได้ของด่านศุลกากรบึงกาฬ สำนักงานธนารักษ์พื้นที่บึงกาฬ และสำนักงานสรรพากรพื้นที่บึงกาฬ ลดลงร้อยละ -91.12 -53.95 และ -17.39 ตามลำดับ ในขณะที่การจัดเก็บรายได้ของหน่วยงานราชการอื่น ๆ และสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่บึงกาฬ เพิ่มขึ้นร้อยละ 184.99 และ 0.81 ตามลำดับ สำหรับดุลเงินงบประมาณในเดือนมีนาคม 2567 พบว่าขาดดุล 393.26 ล้านบาท สะท้อนบทบาทการคลังในการสนับสนุนเศรษฐกิจในประเทศ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เพจ Facebook สำนักงานคลังจังหวัดบึงกาฬ และสามารถดาวน์โหลดไฟล์ข้อมูลภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดบึงกาฬได้ที่ เว็บไซต์สำนักงานคลังจังหวัดบึงกาฬหัวข้อผลการปฏิบัติงาน และหัวข้อศูนย์ข้อมูลเศรษฐกิจ ขอบคุณค่ะ